ที่ว่ากำจัดจะได้นี่หมายความว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ ไม่อาจจะเป็นปัญหาอีกต่อไป ไม่มีพิษไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช อะไรที่จะทำให้คน ผู้นั้น เป็นทุกข์ได้ ก็ให้จำอุปมาไว้อย่างหนึ่งว่า ในภาพ ภาพในสมุดข่อยที่เขียนไว้สำหรับสอนธรรมะแก่คนที่ไม่รู้หนังสือนะเขาเขียนเป็นนกอินทรี หกตัว หกตัวคือตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่ว่ามาแล้ว อินทรีย์ทั้งหกนี่ มันเป็นนกอินทรีตัวเล็กอยู่ห้าตัวคือตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วมันเป็นนกอินทรีใหญ่อยู่ตัวหนึ่งคือใจ นี่เราก็เห็นได้ง่ายๆเข้าใจได้ง่ายๆว่าตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันหาอะไรไปป้อนให้แก่ใจ อะไรที่จะเข้าไปถึงใจนั้นบางทีก็เข้าไปทางตาบางทีก็เข้าไปทางหู บางทีก็เข้าไปทางจมูกบางทีก็เข้าไปทางลิ้นบางทีก็เข้าไปทางผิวหนัง มีอยู่ห้าทางด้วยกันเหล่านี้เป็น นกอินทรีตัวเล็กๆแล้วมันก็หาเหยื่อไปให้ นกอินทรีตัวใหญ่คือใจ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ โดยสมมติอุปมาเหมือนกับว่านกอินทรี นี่ก็เป็น ปริยายอันหนึ่งซึ่งเราควรจะเข้าใจ แต่ถ้าโดยในที่ลึกซึ้งไปกว่านี้อีก ท่านกล่าวไว้โดยลักษณะที่ว่าไอ้นกอินทรีทั้งหกตัวนี้มันก็เท่าเท่ากัน อย่างในปฏิจจสมุปบาท แจกไปตามอินทรีย์ทั้งหก แล้วก็มีผลที่จะเป็นปฏิจจสมุปบาทได้โดยเท่ากัน เช่นว่าตากับรูปถึงกันเข้าแล้วก็เกิดจักษุวิญญาณ สามประการนี้ก็เรียกว่าผัสสะ ผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหา ตัณหาให้เกิดอุปาทานภพชาติและความทุกข์ทั้งหลาย นี่ทางตาเป็นอย่างนี้ทางหูก็เป็นอย่างนี้ทางจมูกก็เป็นอย่างนี้ทางลิ้นก็เป็นอย่างนี้ทางกายก็เป็นอย่างนี้ทางใจก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้มันเป็นอันว่าทั้งหกตัวนี่มันมีอะไรอะไรเท่าเท่ากันอย่างนี้ก็มี นี่เรียกว่าเป็นการมองที่ลึกกว่า นกอินทรี นี่ มันจิก ถ้ามันเกิด ถ้ามันเกิดที่ตาเป็นอินทรีย์ทางตามันก็จิกลูกตา ให้เจ็บปวดให้ร้าวร้อนเกิดทางหูก็จิกหูให้ร้าวร้อนเกิดทาง จมูกก็จิกจมูกให้ร้าวร้อน ลิ้นก็ให้ร้าวร้อนกายก็ให้ร้าวร้อน กระทั่งใจ ก็ให้ร้าวร้อน เดี๋ยวตัวนั่นเกิดเดี๋ยวตัวนี้เกิด คือเดี๋ยวเกิดทางตาเดี๋ยวเกิดทางหูเป็นต้น จึงเรียกว่าเดี๋ยวนกอินทรีตัวนั้นเกิดเดี๋ยวนกอินทรีตัวนี้เกิด ทุกตัวมันจิกทั้งนั้น แล้วมันจะเป็นอย่างไรขอให้ลองคิดดูให้ดี จนกว่าเมื่อไร มันจะถูกทำให้อ่อนกำลังลง จนกระทั่งเราจับมันได้ จนกระทั่งเราฆ่ามันเสีย นกอินทรีดุร้ายนี่ก็จะ หมดฤทธิ์หมดเดช เหมือนกับที่พระอรหันต์ท่านกำจัดมันได้ที่เรียกว่ามีอินทรีย์อันชนะแล้วพระอรหันต์ท่านชนะอินทรีย์ทั้งหลายแล้ว เกี่ยวกับอินทรีย์นี่ ขอให้คนธรรมดาสามัญนึกถึงว่ามันมีอยู่สองความหมาย ตรงกันข้าม ถ้าอินทรีย์ระงับ เขาก็เป็นสุขอย่างเยือกเย็น เป็นลักษณะ ที่จะสังเกตได้ สำหรับบุคคลผู้ ชนะผู้หมดกิเลสแล้ว จะมีคำทักขึ้นว่าอินทรีย์ของท่านผ่องใสเหลือประมาณ เมื่อเขาเห็นผู้ที่เป็นพระอรหันต์เดินมาทุกคนจะรู้สึกในใจว่าอินทรีย์ของท่านผ่องใสเหลือประมาณบอกไม่ถูกว่าอะไรที่ตรงไหน แต่รวมกันแล้วมันมีอินทรีย์ที่ผ่องใสเหลือประมาณนี่เป็นคำสำหรับ ทักกัน ในในเมื่อมีพระอรหันต์ ผ่านมาให้เห็นนี่ก็ความหมายหนึ่ง แต่ที่ของคนธรรมดาสามัญ มันเป็นคนละอย่างกัน ว่าช่างงาม พร้อมสิ้นทั้งอินทรีย์ เนี่ย งามพร้อมสิ้นทั้งอินทรีย์เป็นคำกลอน ที่ใช้ชม คนสวยคนงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ผู้ชายชมผู้หญิง ว่าช่างงามพร้อมสิ้นทั้งอินทรีย์ มองดูทั้งหมดแล้วมันงามไปหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรมันก็งามไปหมด แต่งามอย่างนี้มันเป็นงามของกิเลส มันมันงามอย่างเป็นที่ตั้งของกิเลส ไม่ใช่งามอย่างสงบระงับ ซึ่งเป็นลักษณะของพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็มีอินทรีย์งาม ปุถุชนก็มีอินทรีย์งาม ใช้คำว่างามเหมือนกัน แต่มันงามคนละอย่าง อย่างหนึ่งมันงามของกิเลส เหมือนที่คนหนุ่มคนสาวจะชมกันว่ามันงามนี่ก็อินทรีย์นั่นก็งาม ส่วนพระอรหันต์ก็งามมีอินทรีย์ที่งามที่น่าเลื่อมใส แต่ความหมายมันตรงกันข้าม นี่เป็นสิ่งที่ควรจะทำความเข้าใจแล้วสังเกตไว้ ว่าเรื่องของอินทรีย์นะมันเป็นอย่างนี้ แต่ที่ว่าพระอรหันต์ชนะอินทรีย์แล้วฆ่าอินทรีย์เสียได้นะ มันมีความหมายอย่างนี้ เมื่อเราพูดกันถึงอินทรีย์มากมายอย่างนี้แล้ว ก็มาดูกันถึง เรื่อง คนธรรมดาสามัญในโลกนี้บ้าง อาตมาอยากจะใช้คำว่าโลกทั้งโลก ในปัจจุบัน นี้กำลังแก่กล้าหนาแน่น ไปด้วยอินทรีย์ ที่โลกนี้โง่หลงไปเพาะเลี้ยงมันให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทั้งโลกในปัจจุบันนี้ เขากำลังเลี้ยงนกอินทรีนี่ ให้มัน แก่กล้าหนาแน่นขึ้น ฟังถูกหรือยัง ก็ลองคิดดู ว่าคนในโลกเวลานี้ล้วนแต่บำรุงบำเรอ สิ่งที่เป็นความอร่อยอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอย่างไม่ลดละ จนไม่รู้ว่าเกินพอดีแล้ว นี่ยิ่งเพาะเลี้ยงมัน ก็เลยเป็น เป็นทาสเป็นบ่าวเป็น ขี้ข้าเนี่ยคำหยาบคายแล้ว ของอินทรีย์ ของตาหูจมูกลิ้นกายใจเพาะเลี้ยงตาหูจมูกลิ้นกายใจบำรุงส่งเสริมไป เหมือนกับว่าช่วยกันเลี้ยงนกอินทรี ให้มันจิกตาจิกหูจิกจมูกจิกลิ้นจิกกายจิกใจของคนเหล่านั้น เรามองดูให้ดีเราจะพบว่าไอ้การเพาะเลี้ยงอินทรีย์เหล่านี้มันเป็นต้นเหตุ แห่งวิกฤตการณ์ทั้งหลายในโลก วิกฤตการณ์ในโลกเห็นง่ายๆเช่นการทำสงคราม การทำสงครามฆ่าฟันกันเรื่อยไปไม่มีหยุดเนี่ยมันมีมีมีมูลเหตุมาจากการหลง เลี้ยงอินทรีย์ทั้งนั้น คือต้องการจะบำรุงบำเรอตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนั้น แสวงหาเหยื่อ มาหล่อเลี้ยงอินทรีย์ เมื่อไม่ได้ตามปรารถนาก็ต้องมีการเบียดเบียนฆ่าฟันกัน ถึงเขาจะรบราฆ่าฟันกันเป็นการใหญ่ระหว่างโลกนี้ ในระหว่างครึ่งโลกนี้ครึ่งโลกต่อครึ่งโลกรบราฆ่าฟันกัน มันก็มีมูลเหตุมาจากการหลงเลี้ยงอินทรีย์ ความโง่ความหลง ไปเป็นทาสของอินทรีย์ จะหาสิ่งที่บำรุงบำเรอให้ยิ่งขึ้นไป แล้วก็ต้องรบราฆ่าฟันกัน ดูผิวเผินแล้วมันอยู่คล้ายๆกับว่าเขาต้องการอะไร อย่างอื่น แต่เนื้อแท้มันก็ต้องการเหยื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงอินทรีย์จึงได้ทำสงครามกัน สงครามอาวุธ ก็เป็นอย่างนี้สงครามเศรษฐกิจก็เป็นอย่างนี้ กระทั่งเกิดในวัตถุนิยมจะครองโลก อย่างลัทธิไอ้ materialism dialectic materialism ของคอมมิวนิสต์หรือของอะไรก็ตาม มันมีมูลมาจากการที่ตกเป็นทาสของอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ คนในโลกกำลังเป็นอย่างนี้ ลองเปรียบเทียบดูกับพระอรหันต์เถอะว่า จะแตกต่างกันสักกี่มากน้อย เราควรจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ในฐานะเป็นเสนียดจันไรของโลก ที่ทำให้โลกเกิดวิกฤตการณ์อันไม่มีที่สิ้นสุด หรือจะมองให้แคบเข้ามา ในบ้านเมืองของเรา ที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม โดยพวกอาชญากรทั้งหลาย อย่างที่เราจะได้พบเห็นเป็นประจำวัน จากหน้าหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะ ในกรุงเทพและยิ่งมากกว่าที่อื่น อาชญากรรมเหล่านี้ก็มาจากสิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ ขอให้พิจารณาดูให้ดีๆอาตมาก็ไม่ได้แกล้งว่า อย่างที่เรียกว่า เดาสุ่ม เป็นการศึกษาพระคัมภีร์ แล้วก็มาพิจารณาดูเป็นอย่างดี ก็พบเห็นว่าต้นเหตุแห่งอาชญากรรมนั้น มันอยู่ที่การเป็นทาสของอินทรีย์ ต้องการจะบำรุงบำเรออินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันจึงประกอบอาชญากรรม